สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำธงอีกหนึ่งขนาดนะครับซึ่งเป็นธงสัญลักษณ์อาเซียนขนาด40คูณ60ซนติเมตรนะครับาภายในก็จะประกอบไปด้วยธงประเทศต่างๆนะครับในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ10ธทงนะครับแล้วก็จะมีธงสัญลักษณ์อาเซียนอีก1นงธงรวมแล้วเป็น11ธงนะครับ แล้วก็เมื่อแกะดูภายในนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูภายในกันเลยนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับมาดูภายในนะครับภายในก็จะประกอบไปด้วยรงประเทศต่างๆนะครับ หกชาติเลยนะครับผมแล้วก็จะมีธงเสัญลักอาเซียนอีกหนึ่งธงทั้งชุดจะมีทั้งหมด11ธงนะครับนะครับคราวนี้เราลองมาดูขนาดของธงกันนะครับว่าธงขนาดเบอร์สีนะครับ40คูณหเซนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมอลองมาวัดกันให้ดูเลยนะครับเรามาดูด้านข้างก่อนนะครับ แล้วกน,นะครับนะดูขนาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาด40 40ิบสี่สิบเซนนะครับส่วนด้านข้างนะครับประวัติจากขอบเลย 60ซนติเมตรนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของด้ามจับหรือด้ามทือกน้านะครับว่ามีส่วนประกอบอย่างไรนะครับก็ในส่วนของด้ามจับนี่ก็จะเป็นพลาสติกนะครับมีความแข็งแรงนะครับผมสีขาวส่วนที่หัวของด้ามจับนี่ก็จะเป็น,ปนพลาสติกนะครับ สีทองสวยงามนะครับแล้วก็เราสังเกตว่าจะมีส่วนของตะขอนี่นะครับด้านบนนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีตะขออยกเหมือนกันนะครับเป็นห่วงนะครับสาหรับในการใช้ในการร้อยเชือกของทงนะครับเข้าไว้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูขนาดของความยาวกันบ้างนะครับว่าขนาดที่เราให้ไปเนี่ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เราเรามาวัดกันเลยนะครับจากส่วนหัวนะครับอ่าเลื่อยมาอ่าในนี้ก็60เซนนะครับ6 0เซนอ่าดั้จากรวมแล้วก็อีก12เซนก็ดั้มจากก็จะมีความยาวนะครับอยู่ที่72เซนติเมตรนะครับผม72เซนติเมตรนะครับต่อกันเลยนะครับอันนี้ เรามาดูส่วน,นของด้ามจับของบ้านด้ามจับจะมีขนาดไม่ใหญ่ไม่ไเล็กเกินไปส่วนใหญ่ด้ามจับประเภทนี้นะครับก็เหมาะสาหรับการถือเดินขบวนนะครับหรือว่าหรือไม่ก็ใช้ในการจัดแสดงบนเวทีนะครับขนาดกําลังดีน้ําหนักเบานะครับแต่ว่ามีความแข็งแรงนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนด้ามจับมันจะมี ตะขอส่วนตะขอเนี่ยเราจะใช้ห่วงของตัวโทงนะครับ้องไหลแค่นี้พอนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนด้านล่างนะครับส่วนส่วนของเชือกที่มาในหัวเนี่ยเราก็เลื่อนเข้าไปในรูแต่ดึงให้ตึงนิดเึงนะครับกดึงให้ตึงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มัดเลย มัดแบบง่ายๆก็ได้ครับอ่าเราจะได้แกะออกในภายหลังก็จะไดะ้แกะง่ายนะครับเพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าปลายเชือกมันยาวไปนะครับเราก็อาจจะมัดอ่ามัดเก็บปลายเชือกสักนิดนึงนะครับผมมันจะได้สัน้นแล้วกอ็อย่าไปอย่าไปมัดอย่าไปมัดอ่าแน่นมากนะครับเดี๋ยวเวลาเราแกะออกเราจะได้แกะง่ายแค่นี้พอนะครับผม อ่าแค่นี้แค่นี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของด้านจับนะครับแล้วก็ส่วนของตัวทงเนี่ยอาสำหรับโบกได้อันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็อ่าลูกค้าที่นำไปใช้ก็ส่วนใหญ่ก็นาไปใช้จัดแสดงบนเวทีนะครับสำหรับเด็กประถมเด็กอนุบาลหรือมัธยมนะครับซึ่งอ่บางทีก็อ่าซื้อไปแล้วก็ไปไประดับตามอาคารแต่ว่าไม่อยากให แนะนำในขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดประดับตามอาคารแล้วเนี่ยขนาดนี้จะดูจะดูเล็กไปสักนิดนึงนะครับลูกค้าอาจจะใช้ขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็เป็นขนาด60คูณ90ซนติเมตรนะครับหรือไม่ก็ขนาด80คูณ120นะครับอ,อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประกอบถงแบบง่ายๆนะครับ